สนับสนุนโดย ค่ายเพลงมโหรีมิวสิก จี โอ เอฟ เอ็กซ์ ครับสำหรับนักลงทุน
อ่าตรงข้างหลังเรานี่มันเป็นอะไรคะสาว
ข้างหลัง ข้างหลังเรานี้จะเป็นแปลงผักสลัดนะคะ ก็คือเป็นผักสลัดที่จะให้คุณลูกค้าค่ะ เก็บไปทำสลัดอีกทีหนึ่งค่ะ
ๆอ๋อแล้วมัน
อันนี้จะเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของทางร้านเราค่ะ
เรามีตะกร้าอันหนึ่งแล้วเราก็แบบเตฉันอยากได้อันเนี้ยบุฟเฟ่นะอย่างเงี้ยแล้วก็ช้อนช้อนช้อนตัดเลยแต่แล้วกลับไปกินที่บ้านอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ สามารถเลือกตัดผักได้เลยค่ะหนึ่งตะกร้าค่ะบุฟเฟ่นะคะ
แล้วตรงบริเวณเนี้ยค่ะมีแบบผักกี่ชนิดแล้วก็อะไรบ้างอะ
กิน
ทางด้านเนี้ยค่ะจะมีทั้งหมดห้าชนิดนะคะ
อ่า
อ่ะเริ่มแรกด้วยฟิลเล่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นฟิลเล่
ฟินเลย
ฟิลเล่ไง
ใช่ค่ะ นี่ค่ะวิธีการตัดนะคะ ก็คือเราจะจับช่อขึ้นมาค่ะ ตัดไม่ต้องถึงโคนมากนะคะ ให้เป็นพอถึงแค่ใบอ่อน
อ๋อเหมือนเอาเฉพาะแค่ยอดยอดมันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเอาเท่าที่ชอบที่เราอยากกินถูกไหม
อันนี้สามารถ
เอาที่ชอบที่ชอบเลย
เด็ดแล้วก็ชิมก่อนได้เลยค่ะ ที่ต้นได้เลยอันนี้
เดี๋ยวเพิ่งนะฉันเด็ดปุ๊บแล้วฉันก็กินได้เลยเหรอ
นี่โอ้ยกอใหญ่มาก
เออมันกินได้เลยอ่ะ
แปลงผักของที่คอลฟิลก็เป็นออร์แกนิกทั้งหมดเลย นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่ก็สามารถเก็บผักที่ชอบได้คนละหนึ่งตะกร้าเลยนะ จากนั้นแล้วนำไปให้เชฟของทางร้านปรุงเป็นเมนูที่ต้องการ หรือว่าจะนำกลับบ้านไปประกอบอาหารก็ได้เช่นกัน ส่วนสาวๆของเรานะหรอ ก็ให้เชฟปรุงสิรออะไร ไปดูกันว่าเชฟของที่นี่จะรังสรรค์เมนูอะไรให้สาวๆได้ชิมกันบ้าง
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
ก็นี่คือเชฟร็อกนะคะ เป็นเชฟประจำร้านอาหารโคโรฟิลของเรานะคะ
ไม่ล็อกเลยอันนี้ดูบอสซ่ามากอ่านี่ค่ะ
ค่ะ
ฝากด้วยนะคะคุณหนู
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อ่ารอกินอาหารค่ะ
โอ
My
้
น่ากินมาก
God น่ากิน
ยูชอบมาอาหาร feel นี้
Yeah yeah น่ารัก
อันอันนี้คืออะไรครับพี่
อันอันนี้เป็น pork belly นะครับ เป็นสามชั้นหมู
อ่า
พอเราไปซูวีสามสิบหกชั่วโมงนะครับ แล้วก็ค่อยมาย่างหนังให้กรอบ เสิร์ฟกับผักในฟาร์มเรานะครับ
อืม
มีผัก baby carrot ฟักทองญี่ปุ่น เห็ดแชมปิญอง แล้วก็ดอกสุกินี่ทอด
กินมากแล้วอันนี้ล่ะคะคุณ
อันนี้เป็น Parma ham
แป๊บนึงนะคะอ่าได้ได้อันอันนั้นนะ
เมลอนนะครับมาจากอิตาลีนะครับ แล้วก็เสิร์ฟกับโทมิเมลอนจากฟาร์มเราครับ
อ่าอันนี้ก็จะมีความแบบสดชื่นสดชื่นแล้วก็หอมหอมถูกไหม
อ่า
ใช่ครับ
คะ
ก็ Parma ham จะแบบเค็มแล้วก็มันนิดๆ แล้วก็เมลอนก็หวานหอม
วุ้นน่าชื่นใจ
ครับ
และที่สำคัญมีผักออร์แกนิกแล้วก็ดอกไม้ที่เราเก็บมาเองด้ว
เนาะ น่ารักมากแต่หนูจะบอกว่าระหว่างที่เรารออาหารเนี่ยอาหารยังมาไม่หมดนะนี่นิว
ยเออ
อือหือ ชื่นใจอ่ะ
อร่อย
อร่อย เชฟค่ะเดี๋ยวมีเมนูอะไรที่จะมาอีกคะเชฟ
ก็เป็นเมนูของหวานนะครับ เป็นไอศครีมเมลอน แล้วก็เป็นเมลอนปังครับผม
หรอ
อืม
นั้นเรากินอันนี้ก่อนเลยได้ไหม
ได้ครับเรา
นี่มันเป็นแค่เริ่มต้น ราชบุรีบ้านเธอมันมีอะไรอีกคะบอกมาเลยให้หมด
นอกจากราชบุรีจะมีที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม แล้วก็มีธรรมชาติที่บริสุทธิ์เนี่ย ก็ยังมีสิ่งหนึ่ง
ยังมีตุ๊ดที่น่ารักอีกด้วย
ก็คือกูเอง
มีอะไรคะคุณนินิว
ก็ยังมียังไม่อยากบอกดีกว่าเดี๋ยวเลยจะพาทามไปทำกิจกรรมที่เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ประจำจังหวัดราชบุรี
ได้
อ่าโอเคนะพร้อมไหมวันนี้
โอเคโอเคได้พร้อมไปไปไป
เอาเป็นว่าใครที่ผ่านมาเที่ยวที่สวนผึ้งราชบุรี สายฝอออนทัวร์ก็ขอ recommend ให้เป็นที่ที่ต้องแวะให้ได้เลย ได้ชิมเมลอนหวานๆ ผักออร์แกนิกสดๆ รวมถึงอาหารหลากหลาย ในบรรยากาศสบายๆ มาที่ Chlorophyll ได้เลย ส่วนสถานที่ต่อไปที่จะพาฝอไป on tour เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ศิลปวัฒนธรรมประจำท้องถิ่น เพื่อสะท้อนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวราชบุรีอย่างแท้จริง และที่นี่ก็คือ เรื่องของโอ่งนั่นเอง
สวยไหม
สวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยสวัสดีค่ะ เจอกันได้ไงเนี่ย
ทำไมนิวเคยมาแล้วใช่ไหม
อุ้ยไม่ได้ อันนี้คือรุ่นน้องที่มหาลัยค่ะ เป็นเจ้าของ
รุ่นน้องเหรอคะ
ใช่
ค่ะ คือตรงนี้ค่ะชื่อว่าเรื่องของโอ่งนะคะ เราก็คืออนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดราชบุรี ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยโรงงานของเบลเนี่ยเป็นโรงงานโอ่งตอนหลังเนี่ยคนเริ่มจะแบบไม่รู้จักโอ่งมังกรว่าโอ่งมังกรคืออะไร
ทั้งทั้งที่เมืองนี้คือเมืองที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่สร้างมาให้โอ่งตุ่มโอ่งมันโด่งดังอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นเมืองโอ่ง ใช่เราก็เลยสร้างเรื่องของโอ่งขึ้นมาตรงนี้เล่าประวัติความเป็นมาของโอ่งมังกรจนถึงว่าเรามีเวิร์กช็อปด้วย
อ่ะวันนี้แสดงว่าที่เรามาที่นี่หนึ่งเราจะได้รู้ประวัติของโอ่งกันไปเป็นมา
ใช่ ใช่
กับสองเราก็จะได้ทำโอ่งเองด้วยอย่างนี้หรอ
ใช่ค่ะ
You can make this is
โอเค
โอ่งเนี่ยคุณเจมส์ you know
อองไหน
this is โอ่ง
อ่ะฮะ
นี่ crocodile
ก็ได้อะไร
อันนี้ไม่ใช่โคกระดานะ
Dragon
เขาเรียกอะไรนะ
Dragon
Dragon แล้ว crocodile คืออะไรอ่ะ
จระเข้
จระเข้
ขอโทษค่ะ
ใช่
ไปเธอพาฉันไปทำโอ่งกับ
จุดแรกของเราอยู่ด้านหลังเลยค่ะตรงนี้เราต้องมุดโอ่งกันก่อนค่ะ
อันนี้เหรอ มุดโอ่ง
ใช่
ยังไงอ่ะ
นี่เลยค่ะมาถึงปุ๊บเราจะเข้าไปอยู่ตรงกลางตรงนี้
อย่างนี้มังกรจุ๊บ
เออ
หันไปตรงนี้ก็จะเป็นจุ๊บมังกร
ถ้าจุ๊บมังกรเขาทำอย่างนี้จ้า ไม่ใช่ที่บอกว่า
โอ่งราชบุรีลองไปดูตามต่างจังหวัดทั่วประเทศอ่ะจะมีโอ่งราชบุรีทุกจังหวัดนะเพราะว่าส่วนใหญ่โอ่งที่แบบเอาไว้ใส่น้ำอ่ะก็คือมาจากราชบุรีจะเป็นลาย่มังกร
ใช แล้วโอ่งเนี่ยค่ะก็เป็นสินค้า จี ไอ ของจังหวัดราชบุรีด้วยที่เขา ได้ดูแล้วว่าเนี่ยโอ่งเนี่ยพอใส่น้ำเข้าไปปุ๊บจะมีความเย็นอยู่ในตัว
อ่ะ
อ่ะไปไปจุดต่อไปเลยค่ะ
ไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูการ์ตูนแอนิเมชันกันค่ะ
จ้าไปดูจ้า
การมาเที่ยวที่เรื่องของโอ่งเราจะได้เรียนรู้เรื่องราวประวัติความเป็นมาทั้งหมด ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ผ่านการ์ตูนแอนิเมชันน่ารักน่ารักเข้าใจง่าย เหมาะกับครอบครัวที่พาเด็กๆมาเที่ยว และก็ยังมีประวัติศาสตร์ของโอ่งหลากหลายลักษณะ และวิวัฒนาการการปั้นโอ่งในรูปแบบต่างๆ ให้ได้ชมกัน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน รวมถึงยังเห็นวิธีการสาธิตการปั้นโอ่งด้วย และกิจกรรมเวิร์กช็อปที่มาแล้วต้องไม่พลาดเลยก็คือ การได้ทดลองปั้นโอ่งด้วยตัวเอง ทั้ง สาม คนจะได้ลงมือปั้นโอ่งของตัวเอง ไปดูกันสิว่าผลงานของแต่ละคนจะเป็นยังไงกันบ้าง
การปั้นโอ่งครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ จะเอาไปใส่ของจริงนะ
โอ้
เหมือนจับปลาบูเลยอะ อย่าเล่นนะเว้ย
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะใช้นิ้วโป้งตรงนี้นะคะแล้วค่อยเปิดหน้าดิน
เออปิงปองวันนี้รู้สึกว่าแบบเออเป็นการเป็นงานนะวันเนี้ยเออ
ทำไงนะ
ทำไมไม่เหมือน
โอ้ยสวยไหมคะทุกคน
ดูแล้วการปั้นโอ่งไม่น่ารอดทั้ง สาม คน แต่ก็ยังมีอีกหนึ่ง station ให้ได้ทำกัน นั่นก็คือ การ paint โอ่งใครอยากได้สีสันหรือลวดลายแบบไหน ก็สร้างสรรค์กันให้เต็มที่เลยนะ
สวยไหมครับ
ถ้าคนอยากจะมาเที่ยวแบบศึกษาว่าความเป็นไปเป็นมาของโอ่งราชบุรี หรือมาเที่ยวคาเฟ่อย่างเงี้ย
ค่ะ
แนะนำหน่อยค่ะว่าต้องมาที่ไหนยังไง
ค่ะ อันดับแรกนะคะ search ที่เรื่องของโอ่ง The Pottery Legends นะคะ หรือว่าโทรเข้ามาเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ แปด ได้เลยค่ะ
นี่เธอทุกคนราชบุรีไม่ได้หมดแค่นี้นะ เดี๋ยวเราจะพาไปร้านคาเฟ่ที่แบบกินทั้งแบบกินเบาๆก็ได้แล้วกินหนักๆไปเลยก็ได้ในช่วงต่อไปนะคะโอเคไหมคะ
หิวหรือยังหิวหรือยัง
Yeah หิวครับ
โอเค
อ่าได้เลยแต่
เรียกได้ว่ามาเที่ยวที่เรื่องของโอ่งจังหวัดราชบุรี เราจะได้ความรู้เกี่ยวกับโอ่งมังกร ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ใครที่มีลูกหลานที่กำลังอยู่ในวัยเรียน ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ให้ความรู้นอกห้องเรียนได้ดีเลยทีเดียว ส่วนช่วงหน้าของอร่อยๆรออยู่ จะเป็นร้านไหนในราชบุรี ช่วงหน้าห้ามพลาด